ที่ เชียงราย นะครับผมก็ไปพบกับท่านผู้ว่าคมสันผู้ว่าก็เลยไปถามนำเรียนท่านท่านก็บอกว่าเล่าให้ฟังที่จากที่นี่ก่อนผมก็เลยมา ประชุมอยู่ที่วัด แล้วก็ท้าชาวบ้านให้มาตัดไอ้ห้วยไม่มา เขาก็เลยลุกขึ้นมาทำ เมื่อทำเสร็จทับเนี่ย วันที่ 7,700 1,800 ไร่แล้ว นะครับเพิ่มขึ้น ดังนั้นในของพวกนี้ฮะผมขออนุญาต เล่าง่ายๆแค่และประหยัด นะครับจะขึ้น สูง มีอะไรคุณไม่ทำบ้าง
ในอำเภอนะ ลุยกันไปอย่างนี้
มะพร้าวแล้วเผือกมันอย่างเงี้ยค่ะเราจะปลูกค่ะ ก็คุยกันว่า แต่ก่อนแล้วว่า
ใช่ไหม ที่นี่เราก็มันหนักตลอด
ของเราเอง
ค่ะ ของเราเองแล้วถ้าเราเหนื่อยเราก็พักค่ะหนูทำลดปริมาณลงมันก็เลยได้
แล้วก็วันนี้ทางบ้านเขา ญาติ พากลับมา
ผู้ใหญ่นายเรียก
บาท ไม่เอาแล้วผมไม่เอาแล้ว
ผมก็ได้พูดถึงตัวนะครับ เครื่องราชและอะไร คืน ลงสีมาเป็นพศ2000นี้ก็ คิดไปมาเป็นพศ2000ครับ140เหลือ ครับที่ประมาณหักค่าใช้จ่ายแล้วประมาณเรามีเครื่องทับ ท่านละพระดาของท่านให้มา ไม่มากนะก็เลย
คือผมเป็นที่ปรึกษาของที่รับคณะที่เหลือจากค่าใช้จ่าย มาเป็นพระท่าน เยี่ยมชมกลุ่มการตลาดจะเชื่อมโยง
อัดทีนึงจะได้2 โล
ครับ ขึ้นไปใช่ไหม
จะตา